ปกติแล้วไปลอยกระทงกับใคร
ผมต้องบอกว่าตั้งแต่มหาวิทยาลัยมา
ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ยังไงครับ
ผมอะลอยกระทงกับแก๊งเพื่อนมาตลอด
อ๋อ
เพราะว่า ลอยกระทงตอนม.ปลายใช่ไหมครับที่ผมชอบงานวัดนะเพราะว่า
ครับ อืม
ลอยกระทงตอนม.ปลายเนี่ยผมก็ลอยกับเพื่อนจัดที่วัดหนองแขม
ครับ
เราก็จะขี่มอไซค์กันไปแล้ว
อ่ะ
10 กว่าคนอะไรอย่างงี้เขาเรียกสมัยก่อนเรียกแบบเป็นเช็คเรตติ้งนิดนึง
ครับ อ๋
จะมีแบบเอ้ย
หนุ่มๆอะเนาะ
อ
น้องๆเขาจะมีใครชอบพี่อู๋บ้างไหมวะ
เออ
เช่นเดียวกันฮะก็ อยู่สดๆจนเช็คเรตติ้งมาจนมหาลัย
อ๋อ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็มีจัดลอยกระทงเหมือนกัน
งานลอยกระทงประจำปี
เช่นเดียวกันแค่เปลี่ยนกลุ่มแก๊งเพื่อนฮะ
ครับ
ก็เหมือนเดิมครับผมเดินงานเกษตรฮะ
ก็ยังเช็คเรตติ้งที่กอเกษตรอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับแต่ว่า2
ครับ
ปีที่แล้วทำงานปีที่แล้วก็ทำงานมีปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ก็มีโอกาส
อ๋อจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนครับจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ไปลอยกับแก๊งเพื่อน
ก็เพื่อนไม่ว่าง
อ๋อ
ไม่จริงๆแล้วรู้สึกว่าเราก็แบบว่ามีที่ที่อยากไปด้วยแล้วเขาก็มีคนแบบอยากไปลอยแล้วเขาก็ตามใจอยากไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราคิดถึงช่วงม.ปลายแล้วเราก็เลยอยากไปแบบไปคลองแถวบ้านเราเราก็เลยไปวัดม่วงครับเป็นคลองเส้นเดียวกับคลองบ้านผม
ครับ อ๋อ
ใช่ก็ขับรถไป1 ชั่วโมง 20 นาที
แล้วแถวนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง
เออ ผมไม่ได้ขับผมเป็นคนนั่งครับ แล้วก็มีพาทีมงานไปทานข้าวไปอะไร
ไอ้รถที่ไปนี่มันใช่รถออฟโรดหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นรถเบนซ์ครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าออฟโรดขับแค่นั้นเองครับ
อ๋อโอเค รู้เรื่อง การไปลอยกระทงนี่ปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาแล้วก็นำสิ่งไม่ดีออกจากตัวเองไปนะครับ
ผมว่าแล้วทีมงานผมหายเกลี้ยงเลย
เอาละครับ หายไปไหนแล้วครับยังอยู่ข้างเวทีเต็มเลย
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าต้าอู่นี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแลนด์นะเพราะว่ามีแฟนคลับจากประเทศจีนหรือต่างประเทศมางานนี้มากมายเลย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ทักทายกันหน่อย
ครับผมก็ Hello everyone 大家好啊谁是第一个次来在这节懂吗？
你的意思是谁是在这来的第一次？
在这来的第一次，
嗯，
对，有吗？
<laughs> 谁啊？
啊啊，
เห็นไหม
มองไม่เห็นนะแต่จะบอกว่ามองไปแล้วมองไม่เห็นเลย
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอีกหนึ่งอย่างเลย
ค่ะ
ใช
นะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเพณีลอยกระทง
่ ครับ
นะครับเราถือว่าเราเป็นวัยรุ่นยุคใหม่แล้วกันเป็นวัยรุ่น Gen Z
ครับ
ที่ต้องบอกว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยเราอาจจะเห็นตั้งแต่ เราเกิดมาแล้วกว่าร้อยหลายร้อยปีในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วกันเรายังมองว่าประเพณีลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไร กับคนไทย
ผมว่าจริงๆมันมีความสำคัญนะมีความสำคัญกับคนไทยมากต้องผมเข้าใจว่าอย่างคนไทยเราอะเป็นประเทศที่ใช้ชีวิตกับสายน้ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเรารู้เลยว่าต้นเหตุที่เขาเริ่มจากการขอขมาพระแม่คงคาเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเขาใช้กินใช้ใช้เนาะแต่ว่าเช่นเดียวกันในขณะนี้ในปัจจุบันเนี่ยน้ำเองเราก็เห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนเนาะแต่ว่ามันก็ยังสำคัญอยู่เหมือนกันน้ำมันก็เป็นชีวิตของเราเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะสิ่งที่ต้องตระหนักไปมากกว่าการขอขมาพระแม่คงคาคือแหล่งน้ำลำคลองที่อยู่รอบๆเราจริงๆประเพณีเนี่ยมันคือการลอยกระทงแหละมันถูกต้องแล้วแต่ว่าแค่ตามยุคตามสมัยมันควรจะต้องเปลี่ยนปรับรูปแบบไปแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องตระหนักว่าเอ้ยเทศกาลนี้มันมีไว้ทำไม
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ไปบิดไปเบี้ยวมันเองจริงความสำคัญไม่ได้อยู่ที่กระทงครับความสำคัญมันอยู่ที่ใจเรามากกว่า
อ๋อ ว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่กระทงแต่อยู่ที่กระเทอมากกว่า
มันก็เป็นเรื่องนั้นจริงๆเพราะว่าจริงๆงานลอยกระทงเนี่ยมันทำให้เราได้อยู่กับคนที่เรารัก
อ๋อครับ ถูกต้อง
สร้างบรรยากาศแบบว่าโรแมนติกโรแมนติกแบบนี้กับใครหลายๆคน
ครับ อ๋อ
อย่างเช่นวันนี้ผมกับแฟนคลับได้มาอยู่ด้วยกัน
เขาบอกว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยวันนี้สนับสนุนให้หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงอันนี้เป็นครอบครัวต้าอู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ใช่สิ
feel ไปเลย
อ่ะสมมุติว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันโอเคฮะ
ก็เดี๋ยวเราก็ เราก็สามารถลอยกระทงใบเดียวกันได้ตั้งจิตด้วยกันอธิษฐานด้วยกันเพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ได้ ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวนี้มีลอยออนไลน์ด้วย
ใช่
ถูกต้อง
อ่ะถ้าอย่างนั้นต้าอู๋อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆไหมในช่วงเทศกาลลอยกระทงแบบนี้
ครับก็อยากจะฝากแฟนๆแล้วกันนะครับก็เทศกาลลอยกระทงก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทำให้เราได้อยู่กับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีแฟนก็ยังมีเพื่อนอยู่เนาะ
ครับ
<laughs> ถ้าใครไม่มีเพื่อนเนี่ยก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือมีใครก็ตามที่แบบให้เราไปใช้ชีวิตได้หรือแม้แต่ถ้าเราใช้ชีวิตตัวคนเดียวเราก็ไปหาสิ่งที่เรารักเช่นของกิน
ครับ เติมเต็มหน่อย
แล้วก็ไปเติมเต็มบรรยากาศใครแบบว่าเป็น introvert ชอบอยู่คนเดียวก็สามารถลอยกระทงออนไลน์ได้
ถูกต้อง
สุดท้ายนี้อยากจะฝากว่าในปีต่อๆไปนะครับก็ให้เห็นถึงความสำคัญ ให้เห็น core ของงานนี้จริงๆว่ามันคืออะไร
ถูกต้อง point กับการจัดงานนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนั้นรำลึกถึงประเพณีอันงดงาม
ใช่แล้ว ครับ
นะครับให้ประเพณีลอยกระทงเนี่ยโด่งดังและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกและเราลูกหลานก็ช่วยกันสืบสานนะครับนอกจากนั้นเนี่ยวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญถูกต้องไหมฮะ
ครับ
404
สุขีนิรันดร์รันรัน
ลันลันรันรันอ่ะโปรโมทกันหน่อยนะครับเผื่อใครจะได้ไปชมภาพยนตร์ของต้าอู่กันหน่อยครับ
ครับก็ปลายเดือนนี้นะครับต้าอู่ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์จากทาง GDH ร่วมกับระลึกนะครับก็มีพี่เต๋อฉันทวิชช์นะครับเป็นนักแสดงนำนะมีอาไทยนะครับมีพี่นุ้ยนะครับผมแล้วก็มีต้าอู่นะครับแล้วก็มีพี่ต้าเหนิงด้วยนะครับก็มี2ต้าเลยนะฮะ
ครับ ถูกต้อง
ในภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์เลย 404 สุขีนิรันดร์รันรันเป็นหนัง horror comedy
ครับ
ที่มีเส้นเรื่องมีอะไรให้คุณได้ลุ้นตามบอกได้เลยว่า สนุกไม่หลับแน่นอน
สนุกแน่นอน
ใช่ผมเคยฟังเรื่องผีแล้วผมหลับ กลางรายการเลยแต่ว่าถ้าคุณไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่หลับแน่นอน
อ๋อ
เรียกว่าทั้งน่ากลัวแล้วก็ทั้งตลกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่
จะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทของต้าอู๋จริงๆเขาเป็นคนตลกมากนะ
ค่ะ
เขาเป็นคนน่ารักไหม น่ารักจริงๆสัมผัสมาแล้วก็รู้สึกเขาเป็นคน friendly แล้วก็น่ารักเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูไปอุดหนุนกันด้วยกับภาพยนตร์ไทยนะครับและนี่คือความสุขที่วันนี้หนุ่มต้าอู๋พิทยามามอบให้กับพวกเราทุกคน
รอด้วยนะครับปลายเดือนนี้นะครับผมซิงเกิลที่2ผมก็จะปล่อยแล้วนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าขีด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 นะฮะ
ขีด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 
กี่ขีดกี่ขีด
ใช่ครับ
ให้ไปเติมเอาเองเหรอ
ให้เติมเอาเองฮะ
อ๋ออยากตั้ง
ขีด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 
อันนี้เรื่องจริง
จริงๆฮะ
โอเค ติดตามก็ได้กับซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ภาพยนตร์ใหม่ด้วยแล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรไหมที่วันนี้อยากจะขาย
ก็มีน้ำหอมนะครับ ก็ที่เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะมาแล้วนะครับ
ใกล้มาแล้วเนาะ
ครับ
สั่งซื้อได้ออนไลน์แบบว่าจับจองล่วงหน้าอะไรได้ไหม
รอติดตามครับ
โอเค
แต่ว่าปีหน้านะครับ ใครที่ดู Century of Love นะครับแล้วติดใจนะครับซานกับวีนะฮะ ในปีหน้าเราก็จะมีทันกับพีมเหมือนกันครับ
ครับ ก็วันนั้นคุณบอกกับผมแล้วนี่
ซีรีส์ The Wicked Game ครับทางช่องวัน 31 ปีหน้ากลางปีได้เจอกันแน่นอนครับ
เพราะว่าจะไม่แสดงกับคนอื่นอีกเลย ขอเป็นคนนี้เท่านั้น
หมายถึงว่าคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ไงแบบว่ามันก็เป็นคู่ที่เหมาะสมไง
ใช่
ใช่ไหมโอเคนะฮะการแสดงออกมาลงตัวเคมีลงตัวที่สุดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณต้าอู๋พิทยาอีกหนึ่งครั้งด้วยขอบคุณมากเลยครัับั
สวัสดีคร บสวัสดีคร บสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าเพิ่ง
เฮ้ย ไม่ต้อง เป็นห่วงจริงๆเลย
นึกว่าให้ลงตรงนั้นกลับ
ศิลปินของเราเป็นคนสน
อ๋อขอถ่ายรูปกับแฟนคลับ
อ๋อได้
เอา
ได้ไหมฮะ
สิครับ
สิได้ค่ะ
โอเค
เราถ่ายรูปก่อนนี้เราต้องเก็บ
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
ไดโน่ที่มียูแปลว่ามีต้าอู่อยู่ข้าง
ต้องมี
นี่
ๆเราเก็บไป4แล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวทุกคนช่วยสาดแฟลชใส่หน้าตัวเองด้วยนะ
จะได้เห็นครบ
หรือผมลงไปอยู่ในน้ำดิ
เป็นครั้งแรกเนาะที่เวทีแบบว่าอยู่ห่างไกลกัน
เห็นฝั่งนู้นไหมฮะ
เห็นตรงสะพานไหม
อันนี้เป็นพาราโบเล่ป่ะฮะ
พาโนรามาพาโนรามา
อ๋อโทษ
ตลกได้ทุกช่วงเวลาจริงๆนะคะ
แต่กล้องก็มีความพยายามในการเก็บทุกเฟรม
เห็นไหมครับ ด้านหลัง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 โอเค
เอาให้ครบทุกชิ้นเลย
เอาไฟส่องหน้าตัวเองหน่อย อีกนิดเดียวจะลงน้ำนะอีกนิดเดียวจะลงน้ำ standby เรือไว้ด้วยนะครับ โอเค
พร้อมนะครับทุกคน
พร้อมไหม
อันนี้เห็นนะฮะเป็น จาก iPhone 16 Pro Max นะฮะ
ครับผมโอ้
ตะโกนดังๆเลยฮะ
เลนวายเลนวาย
เห็นตรงนู้นไหมอ่ะ พี่ขึ้นไป
เออ
อยู่บนนู้นได้ไหม อ่ะอันนี้เห็นนะ
เห็นนะเห็นทุกคนเลยนะ
พูดดังๆนะทุกคนหนึ่งสองสาม ได้ แป๊บหนึ่งนะฮะ
เอาไม่ได้ซ้อมมาเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้นี่
ครับ
ไดโน่ที่มีอยู่
เออ
แปลว่ามีต้าอูอยู่ข้างๆ
โอเค
เก่งมาก อีกรอบนะ โอเค We speak together. I want to collect my video นะ do some content โอเค
Very good, very good, thank you.
In case there's an international fan.
อ๋อ many many
หนึ่งสองสามไดโน่ที่
บนสะพานด้วย
น่ารักอ่ะ
วิทุกคนเปิดแฟลชแล้วเล่น wave กันได้ไหมฮะ
อ่า
อุ้ยผมอยากเล่นอ่ะ ทุกคนเปิดแฟลชโทรศัพท์ได้ไหมฮะทุกคนเปิดแฟลชโทรศัพท์
สวยสวยแล้ว สีสันแห่งสายน้ำ สีสันแห่งสายน้ำ
Flash on, flash on, flash on. We gonna play wave.